สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆ และความท้าทายที่จะช่วยพัฒนาตัวคุณในหลายๆด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความเคลื่อนไหว ในหน้าที่การงานอย่างมาก อาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของคุณแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งโอกาสในการพัฒนาตัวเองและก้าวหน้าในอาชีพ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากต้องปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆ แต่ด้วยความอดทนและความสามารถในการปรับตัวของคุณ คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ช่วงกลางเดือน จะเป็นช่วงที่คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ หรือได้นำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อผู้บังคับบัญชา สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสในการได้งานที่ตรงกับความต้องการและความสามารถของคุณมีสูง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือให้เปิดใจกว้างต่อการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียของคุณความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะทำสิ่งแตกต่าง จะเป็นจุดเด่น ที่ทำให้คุณโดดเด่น ในที่ทำงาน ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีพฤษภแม้ว่า จะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ แต่อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายให้วางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวที่ไม่ได้คาดการไว้ ดังนั้นการมีเงินสำรองไว้จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจอย่าด่วนลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือมีความเสี่ยงสูงเกินไปการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือการออมระยะยาวจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับข้อเสนองานใหม่ ที่มีผลตอบแทนดีกว่าแต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ด่วนตัดสินใจ คำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือให้ทำบัญชีรายรับ รายจ่ายอย่างละเอียด ตั้งงบประมาณและพยายามควบคุม การใช้จ่าย ให้อยู่ในกรอบที่วางไว้หากมีหนี้สินอให้พยายามชำระให้ตรงเวลาเพื่อรักษาเครดิตทางการเงินของคุณนอกจากนี้ควรเริ่มวางแผนการออมระยะยาวหรือการลงทุนเพื่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความท้าทายทางวิชาการแต่ก็เป็นโอกาสดีในการพัฒนาตนเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากมีงานหรือการบ้านที่ต้องส่งหลายชิ้นแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความขยันของคุณคุณจะสามารถจัดการได้อย่างดีช่วงกลางเดือน จะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำโปรเจกต์กลุ่ม หรือการนำเสนองานคุณจะมีโอกาสได้แสดงความคิดสร้างสรรค์และความเป็นผู้นำ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียนและฝึกฝน ทำข้อสอบเก่า การวางแผนการอ่านหนังสือ และจัดตารางเวลาให้ดีจะช่วยให้คุณมีความพร้อมมากขึ้น ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ หรือการอบรมที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาของคุณไม่ควรพลาดโอกาสนี้เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนและอาชีพ ในอนาคตของคุณ คำแนะนำสำหรับการเรียนในเดือนนี้คือให้เน้นการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพแบ่งเวลาให้เหมาะสมระหว่างการเรียนการทำ กิจกรรม และการพักผ่อน อย่าลืมหาเวลาพักสมองบ้างเพื่อรักษาสมดุลและป้องกันความเครียดการเรียนรู้แบบกลุ่ม หรือการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมชั้นจะช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีความผันผวนบ้างแต่ด้วยกลยุทธ์ที่ดีและการปรับตัวที่รวดเร็วคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนกลยุทธ์การตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณการสำรวจความต้องการของลูกค้า และการรับฟังข้อเสนอแนะจะช่วยให้คุณพัฒนาธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ยอดขายเริ่มปรับตัวดีขึ้น อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ การให้บริการที่ประทับใจ และการรักษาคุณภาพของสินค้าจะช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายการทำการตลาดออนไลน์ หรือการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าจะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของคุณ คำแนะนำสำหรับการค้าขายในเดือนนี้คือให้เน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าการให้บริการหลังการขายที่ดีจะช่วยสร้างความประทับใจ และนำมาซึ่งการบอกต่อนอกจากนี้ควรมีการวางแผนการเงิน และการจัดการสต็อกสินค้าอย่างรอบคอบเพื่อรับมือกับความผันผวนของยอดขาย